ชุดประกอบสำเร็จ สวิตช์และเต้ารับจาก Classic Series แบรนด์ Nano ชุดหน้ากากที่มาพร้อมกับสวิตช์เต้ารับ รวมถึงช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มีกำลังไฟ สองจุดสี่ แอมป์ ห้า โวลต์ ที่จัดเซตมาพร้อมสำหรับทุกความต้องการและการใช้งาน และทุกตัวมาพร้อมกับสีขาวและสีดำ ให้เลือกใช้ได้ตามความต้องการ นอกจากนี้เรายังมีรุ่น แปดสิบหกคูณแปดสิบหก มิลลิเมตร ซึ่งเป็นแผงหน้ากากขอบเหลี่ยมสำหรับความต้องการดีไซน์หรือการใช้งานพื้นที่ที่จำกัดเฉพาะแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส นอกจากนี้สินค้ายังผลิตจากโพลีคาร์บอเนต วัสดุไม่ลามไฟ ชิ้นส่วนภายในซ็อกเก็ตหรือช่องเสียบ ผลิตจากทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ดี ปลอดภัย ทนทานต่อการเสียบเข้าออกมากกว่า หกหมื่น ครั้ง หน้าสัมผัสไฟฟ้าผลิตจากโลหะเงิน รองรับการเปิดปิดมากกว่า สี่หมื่น ครั้ง และได้รับการรับรองจากมอก หนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า มอก แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Nano Electric Product ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Line Official และเว็บไซต์ Nano Electric Product ค่ะ